รากฐานของความเป็นมนุษย์คือการศึกษาที่จะพัฒนาเด็กยกระดับไปสู่ความดีได้ในภายภาคหน้า สังคมประเทศชาติจะเจริญรุ่งเรืองได้ บุคคลที่อยู่ในสังคม บุคคลที่อยู่ในประเทศ ต้องมีความรู้มีความเข้าใจ ต้องได้รับการศึกษาอย่างเท่าเทียม และการศึกษานั้นต้องเป็นการศึกษาที่สามารถยกระดับยุวชนเยาวชนบุคคลในชาตินั้น ให้มีความรู้จริง รู้ดี และรู้ชอบขอเจริญพร
เรียนดีมีความสุข เรียนได้ทุกที่ทุกเวลา ด้วยกระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning เป็นนโยบายหลักสำคัญของพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ วันนี้เรามาอยู่ที่โรงเรียนวัดสมหวัง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขต1
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขต1ได้น้อมนำพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สู่การปฏิบัติในเรื่องของการสร้างพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง สร้างคนดีมีคุณธรรม ประกอบกับนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ เรียนดีมีความสุขเป็นการจัดการศึกษาเพื่อสร้างความมั่นคงและความเป็นเลิศ ซึ่งวันนี้โรงเรียนวัดสมหวัง ก็ได้นำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนามาขับเคลื่อน โดยการฝึกให้นักเรียนได้รู้จักแยกแยะสิ่งที่ผิดสิ่งที่ถูก ได้ปฏิบัติในสิ่งที่ถูกต้องปฏิเสธในสิ่งที่ไม่ชอบไม่ถูก และร่วมกันสร้างความดีคนดีให้กับบ้านเมือง ประกอบกับจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นพื้นที่ที่มีพระเกจิชื่อดัง ท่านพุทธทาสภิกขุท่านมีหลักคิดว่าคนดีสำคัญกว่าทุกสิ่ง ซึ่งโรงเรียนวัดสมหวังแห่งนี้ได้นำสู่การปฏิบัติที่ดี โดยการนำหลักธรรมสู่การปฏิบัติ ภายใต้การจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning นักเรียนปฏิบัติได้มีทักษะในการปฏิบัติที่ถูกต้อง และที่สำคัญที่สุดนักเรียนมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อการปฏิบัติ
โรงเรียนวัดสมหวังเป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เป็นโรงเรียนที่ตั้งอยู่บริเวณชายขอบของอำเภอเมือง บริบทโดยทั่วไปของโรงเรียนถือว่าเป็นโรงเรียนที่มีผู้ปกครองมีความขาดแคลนฐานะยากจน แล้วก็สิ่งที่สำคัญบริเวณโดยรอบสถานศึกษายังถือว่าเป็นจุดเสี่ยงในการพัฒนาการศึกษา ซึ่งสิ่งนี้เป็นพลังอย่างหนึ่งในการที่จะคิดรูปแบบของการบริหารจัดการสถานศึกษาให้สำเร็จ ผมเลยนำรูปแบบของการพัฒนาสถานศึกษาแบบมีส่วนร่วม เพื่อพัฒนาคุณภาพสถานศึกษาตามแนวทางหลักธรรมพระพุทธศาสนาที่สำคัญ นั่นก็คือในเรื่องของไตรสิกขา ศีลสมาธิปัญญา ซึ่งศีลถือเป็นเรื่องของการปฏิบัติให้นักเรียนได้ดูแลตัวเองและคนรอบข้าง สมาธิสร้างความเข้มแข็งทางด้านจิตใจให้กับนักเรียน ต่อมาก็ปัญญา ก็คือสิ่งที่ฉลาดรู้ฉลาดคิดเพื่อที่จะให้ดำรงชีวิตอยู่ในสังคม โดยเฉพาะโลกปัจจุบันที่กำลังเปลี่ยนแปลง สิ่งที่ตอบโจทย์ได้มากที่สุดสำหรับการดำเนินการจัดการศึกษาด้วยหลักพุทธศาสนา นั่นก็คือปัจจัย ทั้งภายในและภายนอก โดยเฉพาะภายนอกทั้งด้านสิ่งแวดล้อม ด้านแหล่งเรียนรู้ ด้านห้องเรียน ด้านอาคารเรียน ด้านชุมชนบริบท ต้องให้เอื้อต่อการจัดการศึกษา ส่วนด้านภายในก็จะอยู่ที่กระบวนการเรียนการสอนของคุณครู ในการที่จะจัดกิจกรรมให้นักเรียนได้ เรียนรู้พัฒนาเข้าไปสู่ในโลกยุคปัจจุบัน ซึ่งสิ่งต่างๆ เหล่านี้ส่งผลลัพธ์ที่ดี นักเรียนอยากมาโรงเรียนเป็นนักเรียนที่เรียนดี และมีความสุขในโรงเรียนวัดสมหวังครับ
โรงเรียนวัดสมหวังเป็นโรงเรียนที่ได้รับการดูแลเอาใจใส่ท่านเจ้าอาวาสวัดสมหวัง พระครูสุตะธรรมสิทธิ์ท่านได้เสียสละเวลามาอบรมนักเรียนให้ความรู้ด้านศาสนา การประพฤติตนเป็นคนดี ที่สำคัญคือคณะกรรมการสถานศึกษาก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีในการที่จะดูแลโรงเรียนให้พัฒนาทั้งความเจริญของอาคารสถานที่ ทั้งคุณภาพการศึกษา โดยเฉพาะสอนให้เด็กเป็นคนดี รู้อย่างเดียวนะต้องเก่งและเป็นคนดีด้วย
และนี่ก็คือโรงเรียนวัดสมหวังสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขต1ที่นำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาสร้างคนดีให้กับบ้านเมือง คนดีสำคัญกว่าทุกสิ่ง เย้